มรสุมลงต่ำเรื่อยๆ ภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน ปริมาณฝนลดน้อยลง ฝนกระจายทั่ว ภาคอีสานเมฆปกคลุมทั้งภาค มีโอกาสฝนกระจายและตกได้ทุกพื้นที่ ตกหนักสลับเบา แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีวันพุธที่ สาม กันยายนครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนตอนนี้ครับฝนเริ่มกระจายครับมรสุมเริ่มลงต่ำและคาดว่าภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมรสุมจะเคลื่อนตัวไปทางนั้นครับมีโอกาสฝนตกแช่ตกนานตกยาวๆครับและมีโอกาสน้ำท่วมเฉียบพลันด้วยครับต้องระวังครับภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับส่วนทางภาคอีสานนะครับพ่อแม่พี่น้องหลายพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนนะครับตอนนี้ครับมีโอกาสมีฝนแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามรสุมได้เลื่อนผ่านภาคอีสานแล้วนะครับมีโอกาสฝนตกได้ทุกจังหวัดครับพี่น้องจากเรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามีเมฆหนามากๆเลยที่ปกคลุมทางภาคอีสานทุกจังหวัดเลยครับเป็นสัญญาณและข่าวดีมากๆเลยครับที่มีโอกาสฝนจะตกครับและสภาพอากาศตอนนี้นะครับค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่ครับพี่น้องช่วงเย็นๆค่ำๆจะมีฝนครับแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายครับอุณหภูมิจะค่อนข้างสูงอยู่เรียกว่าร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวครับและหลังจากนั้นครับช่วงเย็นๆค่ำๆครับก่อนที่ฝนจะตกมันจะมีลมกันโชกแรงตามมาครับนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยครับลมกันโชกแรงเพราะลมตอนนี้คือมันเป็นลมกันโชกค่อนข้างจะแรงเลยตามข่าวนะครับจะเห็นว่ามีการพัดหลังคาของพี่น้องทางภาคอีสานหลายหลังกระจุยกระจายเลยครับพี่น้องพัดต้นไม้หักโค่นล้มทับบ้านเรือนของพี่น้องหลายหลังเลยน่ากลัวมากๆครับซึ่งปกติเดือนกันยายนของทุกปีครับเดือนนี้นะครับปริมาณฝนจะมีค่อนข้างมากอยู่แล้วครับแต่ปีนี้ครับมันผิดปกติครับพี่น้องเพราะว่ามันมีพายุเข้ามาสมทบอีกครับจึงทำให้ปริมาณฝนมีจำนวนที่มากครับบวกกับมีลมกันโชกแรงเลยผ่านมาแค่เดือนครึ่งเองมีพายุเข้ามาหาประเทศไทยเราถึงสามลูกเลยและแต่ละลูกมีความรุนแรงที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนลูกแรกพายุวิภาก็แรงอยู่แล้วครั้งที่สองพายุคาจิกิก็แรงทวีคูณขึ้นมาอีกพายุลูกที่สามล่าสุดก็คือพายุหนองฟ้านี่มีความรุนแรงมากที่สุดเลยและคาดการณ์ว่านะครับหลังจากนี้ไปอีกเดือนสองเดือนพายุจะเข้ามาเรื่อยๆอีกแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเข้ามากี่ลูกจากตามคาดการณ์นะครับพายุในปีนี้จะมีทั้งหมดยี่สิบห้าลูกครับเพิ่งเข้ามาสามลูกเองแต่ประเทศไทยเราจะโดนทั้งยี่สิบห้าลูกหรือไม่ยังไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ครับโดนแล้วสามลูกแน่ๆซึ่งเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากครับพี่น้องอากาศค่อนข้างแปรปรวนเลยทีเดียวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตามข่าวน้ำท่วมในรอบยี่สิบปีโอ้โหเหลือเชื่อมากเลยครับพี่น้องซึ่งหนักหนาสากรรจ์มากเลยครับมวลน้ำมหาศาลไม่รู้มาจากไหนและพื้นที่รับน้ำต่อไปนะครับก็คือทางภาคกลางครับน้ำจากจังหวัดเพชรบูรณ์เลยครับมันจะไหลมาทางแม่น้ำป่าสักนะครับจุดลำน้ำต่อไปคือจังหวัดลพบุรีครับพี่น้องที่อยู่ติดริมแม่น้ำป่าสักนะครับควรระวังอย่างยิ่งครับเพราะมวลน้ำมหาศาลกำลังจะมาหาพี่น้องครับและคาดว่าจะล้นตลิ่งครับเพราะน้ำมีจำนวนที่มากมายมากครับและคาดว่าเขื่อนป่าสักจะรับไม่ไหวแล้วครับและก็จะต้องระบายน้ำออกครับและจุดลำน้ำต่อไปก็คือพี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนนะครับเขื่อนป่าสักจะต้องปล่อยน้ำลงต่อไปนะครับมีสิทธิ์น้ำท่วมมากครับพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีชัยนาทครับจุดที่ อยู่หน้าเขื่อนบริเวณพื้นที่ลุ่มครับพี่น้องรับมือให้ดีครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่เมื่อวานครับวันที่สองกันยายนวันนี้วันที่สามครับจะลากยาวไปถึงวันที่แปดกันยายนเลยครับภาคตะวันออกฝนจะตกชุกมากครับตกหนักสลับเบากันไปครับภาคใต้เหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างจากภาคตะวันออกเลยครับแต่จะหนักหน่อยครับเพราะติดกับทะเลครับลมกันโชกค่อนข้างจะแรงครับคลื่นนี่อาจจะสูงมากกว่าสามเมตรเลยนะครับพี่น้องพี่น้องที่เป็นชาวเรือชาวประมงครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับพี่น้องเพราะว่ามรสุมมาหาพี่น้องแล้วครับมันมาทักทายพี่น้องแล้วครับติดทะเลครับลมทะเลนี่คาดการณ์ว่าค่อนข้างจะแรงมากครับพี่น้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับมรสุมจะเข้าหรือพายุจะเข้าบางจังหวัดบางพื้นที่ไม่มีฝนเลยครับพี่น้องแห้งแล้งเลยทางเจ้าหน้าที่ของกรมฝนหลวงครับไม่ได้นิ่งนอนใจครับเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องไม่มีฝนได้มาแจ้งข่าวตามข้อมูลก็ได้รับข้อมูลไว้ครับและก็มีการบินฝนเทียมช่วยพี่น้องอยู่ครับจะไม่บินในพื้นที่เสี่ยงของร่องมรสุมที่พาดผ่านนะครับเพราะว่าอาจจะไปบวกกับน้ำฝนจากมรสุมตัวนั้นได้ครับจะบินเฉพาะบริเวณที่ไม่ได้อยู่ในโซนของมรสุมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบินที่ไหนกันบ้างจังหวัดอ่างทองอำเภอชัยโยอำเภอสามโก้อำเภอแสวงหาอำเภอโพทองจังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีอำเภอเมืองอำเภอค่ายบางระจันอำเภอท่าช้างอำเภอพรมบุรีจังหวัดชัยนาทอำเภอเนินขามอำเภอหันคาจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเลาขวัญอำเภอหนองเปืออำเภอศรีสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางอำเภอบ้านไร่อำเภอห้วยคดอำเภอลานสักจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างอำเภอศรีประจันอำเภอหนองหญ้าไซอำเภอสามชุกอำเภออู่ทองอำเภอดอนเจดีอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดศรีสะเกษอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภออุทุมพรวิสัยอำเภอบึงบูรจังหวัดสุรินทร์อำเภอจอมพระอำเภอสนมอำเภอสำโรงทาบอำเภอโนนนารายอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอขวาวสินนรินทร์อำเภอเมืองบริเวณเขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วอ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลงอ่างเก็บน้ำห้วยสนงนี่คือฝนเทียมจากกรมฝนหลวงครับเราไปดูพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปครับในช่วงวันที่สามถึงแปดกันยายนครับไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักกระจายครับในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลครับจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังปกคลุมยังต้องเฝ้าระวังน้ำหลากจากฝนที่ยังตกสะสมครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างในจังหวัดพิจิตรสุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์แต่อาจจะเป็นผลดีสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสานตอนกลางและตอนล่างครับภาคกลางและภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลครับน้ำฝนจะเพิ่มขึ้นครับแต่อาจจะเป็นอุปสรรคการเดินทางเพราะจะมีฝนตกทำให้ถนนลื่นนะครับพี่น้องต้องเพิ่มความระมัดระวังครับพกร่มพกเสื้อกันฝนฝนมักจะตกในช่วงเย็นๆค่ำๆครับหลังเลิกงานส่วนภาคใต้ครับมรสุมยังมีกำลังค่อนข้างจะแรงครับระวังฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันชาวเรือชาวประมงครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงวันที่ สามถึงแปด กันยายนนี้ครับคลื่นลมแรงขึ้นส่วนในช่วง แปดถึงสิบห้า กันยายนครับไทยยังมีฝนกระจายหลายพื้นที่และมีฝนตกต่อเนื่องได้ครับมันจะตกหนักสลับเบากันไปครับพี่น้องส่วนมากครับบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนกลางและตอนล่างภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลครับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวครับนี่คือพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับมาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันบ้างครับลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับไทยยังคงมีฝนตกหนักกระจายกันไปครับโดยเฉพาะจังหวัดตากจันทบุรีและตราดครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันได้ครับพี่น้องต้องระวังให้ดีครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ควรระวังอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าได้ประมาทติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับมีให้รับชมได้หลายช่องทางมากครับพี่น้องสามารถดูและนำมาวิเคราะห์ในพื้นที่ของพี่น้องได้เลยครับแต่ละช่องแต่ละข่าวสารเขาก็จะมาเตือนพี่น้องผมเชื่อครับแต่ละช่องคำพูดแต่ละคำไม่เหมือนกันหรอกครับแต่ผมมั่นใจเลยครับว่าทิศทางและแนวทางเดียวกันมันจะไปทางเดียวกันครับพี่น้องสามารถนำมาวิเคราะห์ได้ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้นะครับมีกำลังค่อนข้างแรงเลยครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยของเราครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนครับมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนครับมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรชาวเรือชาวประมงครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับคาดหมายอากาศทั่วไปครับในช่วงวันที่ สามถึงหก กันยายนนี้ครับภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลครับภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักสลับเบาครับและกระจายตัวเนื่องจากร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับจะมีกำลังอ่อนลงเรื่อยๆครับเป็นกำลังปานกลางส่วนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนนี้ครับประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องครับและตกหนักบางแห่งและฝนตกสะสมครับในบริเวณภาคตะวันออกนะครับเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังปานกลางในช่วงวันที่ สาม กันยายนครับก็คือวันนี้ครับคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนครับมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรและอาจจะมีฝนฟ้าคะนองตามมาด้วยนะครับพี่น้องส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนครับมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด กันยายนครับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนครับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันได้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับในวันที่ สาม กันยายนควรงดก่อนครับติดตามข่าวสารครับพี่น้องมาดูสภาพอากาศรายภูมิภาคกันบ้างครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในจังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาลมค่อนข้างแปรปรวนครับความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับเรียกได้ว่าครอบคลุมทางภาคอีสานตอนล่างด้วยนะครับพี่น้องตอนนี้ครับเรดาร์เห็นได้ชัดว่าจะมีฝนตอนล่างครับอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงสุดสามสิบสามองศาลมแปรปรวนครับความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีครับอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงสุดสามสิบสี่องศาความแรงของลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในจังหวัดนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงสุดสามสิบสี่องศาความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะตกในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงสุดสามสิบสี่องศาความเร็วของลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไปครับคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตครับอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงสุดสามสิบสี่องศาตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับความแรงของลม ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปครับความแรงของลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับต้องระวังครับเพราะว่ามรสุมเข้ามาหาพี่น้องทางด้านนี้เต็มๆเลยครับจังหวัดที่พูดไปดังกล่าวทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับต้องระวังอย่างยิ่งครับกรุงเทพและปริมณฑลและบริเวณใกล้เคียงครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันที่และฝนตกหนักบางแห่งครับอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบห้าองศาสูงสุดสามสิบห้าองศาความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศรายภูมิภาคครับเดือนกันยายนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่ฝนตกชุกที่สุดและหนาแน่นที่สุดครับถ้าพี่น้องจะได้ฝนก็จะได้เดือนกันยานี้แหละครับหลังจากเดือนกันยาไปนะครับถ้าฝนยังไม่ตกก็คือพี่น้องไม่ได้ฝนแน่นอนครับจากเรดาร์ครับฝนจะตกชุกในเดือนกันยายนนี้ครับแต่ก็เป็นเพียงคาดการณ์วันต่อวันครับว่าอากาศแปรปรวนครับตอนนี้ครับไม่แน่ครับฝนอาจจะลากยาวไปถึงเดือนหน้าเลยก็ได้ครับและพายุนะครับมีโอกาสก่อตัวขึ้นอีกในมหาสมุทรแปซิฟิกครับพี่น้องรอติดตามข่าวสารได้เลยครับพายุก่อตัวแน่นอนแต่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกใหม่ที่จะก่อตัวขึ้นหรือไม่ยังต้องติดตามในอนาคตครับพี่น้องแต่ตอนนี้วันนี้ยังไม่มีการก่อตัวของพายุลูกใหม่ครับจะมีเพียงร่องฝนหย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นที่ยังปกคลุมประเทศไทยของเราตอนนี้ครับเรียกว่าทั่วทั้งประเทศเลยครับจะตกหนักเบาสลับกันไปครับแต่ร่องฝนตอนนี้มรสุมตอนนี้มันมาพาดผ่านภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับจุดนี้ที่มีมรสุมร่องมรสุมจะเป็นจุดที่ตกหนักที่สุดครับและมีลมกระโชกแรงเลยครับส่วนพื้นที่อื่นครับมีก้อนเมฆปกคลุมทั่วพื้นที่มีโอกาสฝนตกตามปกติตามฤดูกาลของฤดูฝนครับพี่น้อง